ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Thai War Machines ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำสมัยและเครื่องจักรสงครามสุดทรงพลัง วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก ที่ถูกคาดว่าจะเข้าประจำการในอนาคตอันใกล้ นั่นคือ 2026 New IRIS-T SLX ซึ่งถือเป็นการพัฒนาระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศรุ่นใหม่ ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าขององค์การป้องกันภัยทางอากาศยุคใหม่โดยสิ้นเชิง สำหรับประเทศไทยระบบนี้อาจมีบทบาทสำคัญอย่างมากในการยกระดับขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศ IRIS-T SLX เป็นรุ่นอัปเกรดล่าสุดของตระกูล IRIS-T ซึ่งเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางในด้านความแม่นยำสูงและความสามารถในการโจมตีเป้าหมายที่รวดเร็ว ระบบนี้ถูกพัฒนาโดยบริษัท Diehl Defence จากประเทศเยอรมนีและในเวอร์ชัน 2026 SLX นี้ได้รับการปรับปรุงอย่างก้าวกระโดด ทั้งในด้านระยะยิงความสามารถในการตรวจจับเป้าหมาย และเทคโนโลยีหัวค้นหาที่ล้ำสมัย ทำให้สามารถสกัดกั้นเป้าหมายได้หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบล่องหน ขีปนาวุธร่อน ไปจนถึงขีปนาวุธพิสัยใกล้ความเร็วสูง สำหรับประเทศไทยที่กำลังเร่งพัฒนาขีดความสามารถด้านกองทัพและการป้องกันประเทศ IRIS-T SLX ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ระบบนี้สามารถสร้างเกราะป้องกันหลายชั้นร่วมกับระบบที่ไทยมีอยู่แล้ว เพื่อคุ้มครองพื้นที่สำคัญเช่นฐานทัพอากาศพื้นที่เศรษฐกิจและโครงสร้างพื้นฐานของประเทศนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ IRIS-T SLX ถูกจับตามองอย่างมากจากกองทัพทั่วโลก รวมถึงประเทศไทย จุดเด่นอย่างแรกของ IRIS-T SLX รุ่น 2026 คือระยะยิงที่ไกลกว่ารุ่นก่อนหลายเท่า เดิมที IRIS-T รุ่นพื้นฐานมีระยะยิงสูงสุดประมาณ 40 กิโลเมตร แต่ SLX สามารถสกัดกั้นเป้าหมายที่ระยะกว่า 80-100 กิโลเมตร และยังสามารถทำงานในระดับความสูงมากกว่าเดิมหลายเท่า นั่นหมายความว่าระบบนี้สามารถตรวจจับและโจมตีเป้าหมายได้ตั้งแต่ระยะไกล ก่อนที่ภัยคุกคามจะเข้าถึงพื้นที่สำคัญ อีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญคือเทคโนโลยีหัวค้นหาแบบคู่ Dual Mode Seeker โดยใช้การทำงานร่วมกันระหว่างหัวค้นหาอินฟราเรดความละเอียดสูง และเรดาร์เชิงรุก Active Radar Seeker ทำให้ IRIS-T SLX สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการใช้ มาตรการต่อต้านเรดาร์หรือเครื่องบินที่ออกแบบมาเพื่อหลบเลี่ยงการตรวจจับ สำหรับกองทัพอากาศไทยเทคโนโลยีนี้จะช่วยเพิ่มความได้เปรียบอย่างมาก ในการป้องกันภัยจากเครื่องบินรบล่องหนและขีปนาวุธความเร็วสูง ระบบนำวิถีของ IRIS-T SLX ก็ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่เช่นกัน โดยใช้การทำงานร่วมกันระหว่างระบบนำวิถีเฉื่อย Inertial Navigation สัญญาณ GPS และลิงก์ข้อมูลแบบ Real Time Data Link ทำให้ขีปนาวุธสามารถปรับทิศทางกลางอากาศเพื่อโจมตีเป้าหมายที่มีการเคลื่อนที่สูงหรือเปลี่ยนทิศอย่างรวดเร็ว แม้เป้าหมายจะพยายามใช้เทคนิคหลบหลีก IRIS-T SLX ก็สามารถตอบสนองได้แบบอัตโนมัติและแม่นยำสูงสุด ในด้านโครงสร้างและการออกแบบแท่นยิงของ IRIS-T SLX มีความคล่องตัวสูงติดตั้งบนยานยนต์ที่สามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วและเข้าถึงพื้นที่ยุทธศาสตร์ได้ง่าย ซึ่งเหมาะกับภูมิประเทศของประเทศไทยที่มีความหลากหลายทั้งภูเขา ป่าไม้และชายฝั่งการเคลื่อนย้ายระบบป้องกันภัยที่มีประสิทธิภาพสูงไปยังพื้นที่เสี่ยงจึงทำได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว อีกหนึ่งจุดแข็งที่ทำให้ IRIS-T SLX น่าสนใจสำหรับประเทศไทยคือความสามารถในการบูรณาการเข้ากับระบบเรดาร์และการควบคุมที่มีอยู่แล้ว ระบบนี้รองรับมาตรฐาน NATO และสามารถทำงานร่วมกับเรดาร์ 3 มิติแบบ AESA รวมถึงศูนย์บัญชาการควบคุมที่กองทัพไทยใช้อยู่ในปัจจุบัน ทำให้การวางแผนและการสั่งการในสถานการณ์ฉุกเฉินมีประสิทธิภาพและแม่นยำยิ่งขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นอื่นๆ IRIS-T SLX ถือว่ามีความสามารถแข่งขันได้อย่างสูสี ไม่ว่าจะเป็น Patriot PAC 3 ของสหรัฐอเมริกา S-350 ของรัสเซียหรือ David Sling ของอิสราเอล แต่จุดที่ IRIS-T SLX โดดเด่นกว่าคือความแม่นยำสูงและความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการ สามารถรับมือกับภัยคุกคามที่หลากหลาย ครอบคลุมทั้งระยะใกล้กลางและไกลในระบบเดียวทำให้ไทยสามารถสร้างเกราะป้องกันชั้นสูงโดยใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ IRIS-T SLX ยังเป็นระบบที่สามารถป้องกันภัยจากยุทโธปกรณ์ยุคใหม่ เช่นโดรนโจมตี ขีปนาวุธร่อนความเร็วสูง และเครื่องบินล่องหนซึ่งเป็นภัยคุกคามที่กำลังเพิ่มขึ้นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สำหรับประเทศไทย การมีระบบนี้จะช่วยยกระดับความมั่นคงทางอากาศและสร้างภาพลักษณ์ของกองทัพที่ทันสมัย หากประเทศไทยตัดสินใจจัดหาระบบ 2026 New IRIS-T SLX เข้าประจำการจะเป็นการยกระดับขีดความสามารถด้านป้องกันภัยทางอากาศให้ทัดเทียมกับประเทศมหาอำนาจทางทหาร การมีเทคโนโลยีล้ำสมัยจะไม่เพียงช่วยป้องกันประเทศ แต่ยังสร้างอำนาจต่อรองทางการเมืองและความมั่นคงในภูมิภาค ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดของ 2026 New IRIS-T SLX ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ล้ำสมัยที่สุดระบบหนึ่งของโลก ซึ่งอาจกลายเป็นก้าวสำคัญของกองทัพไทยในอนาคต หากคุณสนใจข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารยุคใหม่และข่าวสารล่าสุดของกองทัพไทย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thai War Machines และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในคลิปหน้า